สวัสดีค่ะ ครั้งนี้เป็น episode แรกนะคะของYouTube Channel ของน้าแพมนะคะ ใช้ชื่อช่องว่าน้าแซ่ปหรรษา แต่วันนี้ ยังไม่ค่อยแซ่บสักเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันเตรียมการจัดกระเป๋าไป road trip นะคะ1 National Park เอาจริงๆจะไปตั้ง2 National Park ของอเมริกาที่มีชื่อนะคะ อยู่ทางตอนเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนีย แต่แล้วก็จะทะลุขึ้นโอเรกอนไปอีก National Park หนึ่งที่มีชื่อเสียงนอกจากจะติดอันดับหรืออันดับหนึ่งของอเมริกาแล้วนะ ยังติดอันดับต้นๆของโลกด้วย ชื่อว่า Crater Lake นะคะ อยู่รัฐโอเรกอน น้าแพมปกติก็จะไปเที่ยวกับสามีนะคะ คุณคายเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้เห็นกัน ปีนี้โดนโควิด เราไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลย เพราะฉะนั้นต้องเที่ยวอยู่แต่ในอเมริกาแล้วก็ขับรถเที่ยวน้าแพมอยู่อเมริกามาได้แบบเกือบ 29 ปีแล้วนะคะ ก็ตลอนตลอนทั้งเที่ยวทั้งทำงานแทบจะทั่วอเมริกา ส่วนใหญ่ที่เราไปชอบเที่ยวกันคือชอบเที่ยวธรรมชาตินะคะ National Park ของอเมริกาทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 419 National Park นะคะทั่วประเทศ แต่ว่า park ที่มีชื่อแล้วก็ที่คนไปเที่ยวกันเยอะสวยงามตามธรรมชาตินะคะ จะมีอยู่ประมาณ 62 National Park แต่ใน book นี้นะคะที่เรามีแล้วก็ไล่เที่ยวตามกัน ในนี้จะมีอยู่ 59 park เราก็ไปเที่ยวกันมาแล้วประมาณ 10 กว่า park ได้เห็นไหมเขาจะ mark ไว้ให้ว่าทั่วประเทศมีNational Park ไหนบ้าง ชื่ออะไรบ้าง แล้วก็จะมีรายละเอียดแบบไม่เยอะนะคะ Introduction ให้นิดหน่อยว่าไฮไลท์ของแต่ละ National Park เนี่ย เราควรจะไปไหนกันบ้าง เวลาไปเที่ยว road trip ก็จะพาลูกไปด้วย ลูกตัวเล็กๆ มานั่งรอจัดกระเป๋า ลูกคนนี้ชื่อร็อกกี้นะคะมอมแมมหน่อยยังไม่ได้ไปอาบน้ำตัดขนคนนี้นี่รักเหมือนลูกเลยนะ เรียกหมานี่ถือว่าเป็นการสบประมาทกันมากห้ามเรียกหมานะคะหยาบคายร็อกกี้นี่อายุประมาณ10 ปีแล้วนาง he ก็จะ senior หน่อย แต่ he จะน่ารัก อย่าคิดว่านางแบบแบลนะคะ อันนี้ boss dog bossy มาก bossy around bossy ทั่วบ้าน bossy กับเครื่อง เพื่อนบ้าน ส่วนลูกอีกคนนึงนะคะ อันนี้ลูกคนเล็กโชว์หน้าหน่อยสิคะคุณลูกค่ะ ลูกคนเล็กอันนี้ก็ผมยาวค่ะ เดี๋ยวต้องไปตัดแล้ว ลูกคนเล็กคนนี้ชื่อเจสซี่ เจสซี่นี่ sweet มาก เจสซี่นี่ลูกแม่ แม่ไปไหนตามด้วย หน้าตานางแบบน่ารักเหมือนตุ๊กตามาก เจสซี่นี่อายุประมาณ 6 ขวบนะคะ เจสซี่นี่มาทีหลัง แต่ว่านางจะตัวโตกว่าร็อกกี้ เจสซี่นี่หนักประมาณสัก 5 กิโล ร็อกกี้หนัก3 กิโลครึ่ง เจสซี่นี่แม่ไปไหนไปด้วย โอเค คราวนี้เราก็มาถึงเรื่องการเตรียมการเที่ยวนะคะ เราต้องเช็ค อุณหภูมิของที่ที่เราจะไปนะคะ ว่าใน 7 วันข้างหน้าจะร้อนแค่ไหนตอนกลางวัน ตอนเย็นจะเย็นแค่ไหน จะมีฝนตกจะมีพายุอะไรไหม เราต้องเช็คกันก่อนล่วงหน้า หนึ่งเพื่อจะได้ดูว่าปลอดภัยหรือเปล่าที่จะไป บางทีวันนี้แดดแจ๊แจ๊นะ แต่ที่ที่เราจะไปอาจจะมีพายุเข้าก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องเช็คอุณหภูมิกันก่อน ประการที่ 2 เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวกันได้ถูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเสื้อผ้านะคะ จะต้องเสื้อผ้าสำหรับร้อนแค่ไหน จะต้องเสื้อผ้าสำหรับหนาวแค่ไหน อย่างที่เราจะไปเนี่ยนะคะ ภาคเหนือของทางแคลิฟอร์เนียทะลุออกโอเรกอนเนี่ย ช่วงนี้เป็น summer เพราะฉะนั้นตอนกลางวันจะร้อน 30 35 ถึง 37 องศาเซลเซียส ตอนเย็นจะเย็นประมาณ 10 12 องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นจะเตรียมแค่กระโจมอกกับขาสั้นไปเท่านั้นไม่ได้นะคะ ตอนเย็นต้องเตรียมสำหรับแจ็คเก็ต แจ็คเก็ตก็จะต้องเตรียมแบบประมาณ 3 ขนาด แจ็คเก็ตบาง บางทีกลางวันอุ่น แต่ว่าเย็นนิดนึง แจ็คเก็ตหนาขึ้นมาหน่อย เย็น แต่ไม่ถึงกับเย็นมาก อย่าเยือก อย่างนี้คือแบบอย่าเยือกมากนะคะ กันทั้งลมกันทั้งความเย็น คลุมตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงครึ่งน่อง เพราะฉะนั้นต้องเตรียมให้พร้อมค่ะ คราวนี้มาดูนะคะ
Okay.
เตรียมอะไรบ้าง เนื่องจากว่าเป็น summer เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าไม่ต้องเยอะแยะ ช่วงกลางวันร้อนและอุ่นอยู่แล้ว แน่นอนประการแรกกกนกกนของคุณนาเนี่ยมี 2 แบบกกนใส่ตอนกลางคืนก็แบบเตรียมตัว แล้วกกนใส่ตอนกลางวันนะคะ ก็จะเป็นแบบ ทอง <laughs> ดูนิดเดียว เพราะว่าเวลาใส่แบบกางเกงอ่ะที่มันรัดรัดแนบเนื้อเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งเลกกิ้งเนี่ย ไม่ชอบใส่ให้เห็นขอบกกนมันดูไม่เนียบเพราะนั้นจะใส่ทองประจำนะคะ ช่วงกลางวัน โอเคกกนผ่านไป ชุดชั้นในนี่ผ่านไปเลยเพราะไม่ชอบใส่ จะใส่เป็น sport bra มันกระชับดีค่ะ นี่นะ sport bra ใส่กับขาสั้น ถ้ากลัวโป๊ก็ใส่เสื้อคลุมหน่อย แล้วก็หน้าร้อนแน่นอนก็ต้องใส่ไอเนี่ย คล้องคอเงี้ย halter นะคะ เสร็จแล้วแน่นอนขาดไม่ได้ขาสั้น ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าที่นี่อากาศแห้ง ใส่ซ้ำใส่ซากได้ ขนาดไอ้ sport bra นั่นน่ะก็ยังใส่ซ้ำใส่ซาก3วัน4วันไม่เหม็นไม่อับไม่ชื้น เสร็จแล้วก็ขาสั้นแบบรัดนะคะ เพราะบางทีเวลา hike เวลาเดินเนี่ยใส่แบบรัดกระชับกระชับอย่างเงี้ยนะ tight อย่างเงี้ยนะคะ มันช่วยกระชับกล้ามเนื้อ แล้วก็มันทำให้ไม่ค่อยกล้ามเนื้อไม่ค่อยเมื่อยล้าเพื่ออากาศเย็นนะคะ ก็จะมีเลกกิ้ง นี่ เลกกิ้งนี่ก็ยาวแล้วก็กระชับ เตรียมไป2ชุด 2ชุด2สี ตบท้ายด้วยชุดนอน เราไปกัน 5 วัน 6 5 คืน 6 วัน ชุดนอน 2 ชุดพอ อย่างที่บอกว่าที่นี่อากาศมันแห้ง เพราะฉะนั้นใส่ซ้ำใส่ซากได้ อุปกรณ์เครื่องเคียงนะคะ เครื่องทำความสะอาดหน้าทำความสะอาดตัว ถ้าเผื่อเป็น road trip ก็จะเอาใส่ shower caddy ไปอย่างนี้สะดวกดี หิ้วขึ้นรถหิ้วลงรถหิ้วขึ้นรถ แล้วมันก็ไม่หกไง บางทีแบบฝามันพอเปิดมาแบบไหลย้อยเลอะเทอะไปหมด เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะใส่อยู่ในนี้ ไม่ว่าจะเป็นแชมพู shower gel อาบน้ำที่ล้างหน้า สบู่ล้างหน้า แล้วก็แปรงสีฟันยาสีฟันเสร็จแล้วนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือพวกครีมกันแดด ทั้งกันแดดหน้าสำคัญมาก ทาทีสองสามทับเลย แล้วต้องทาซ้ำด้วยระหว่างวัน แล้วก็พวกทาตัวทั้งหลายแหล่นะคะ ถ้าเผื่อมันร้อนมากๆนะ ตกบ่ายเข้าที่ร่มก็จะมีแบบอย่างเงี้ย เป็น after sun gel นะคะ ช่วยทำให้ผิวที่ร้อนระอุแห้งผาดของเราเนี่ยมันเย็นลงด้วย after sun gel ส่วนใหญ่จะผสมอะโลเวราเสร็จแล้วก็พวกครีมบำรุงตาบำรุงผิวทั้งหลายแหละนะคะ อากาศร้อนหน้าร้อนเนี่ยต้องบำรุงเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นขาดไม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะน้ำตบหน้า หรือครีมบำรุงตอนกลางวัน ครีมบำรุงตอนกลางคืน แล้วก็โควิดขาดไม่ได้นะคะ ไปไหนไม่ว่าจะมาสก์ ไม่ว่าจะเจล ไม่ว่าจะ wipe ฆ่าเชื้อโรคนะคะ พวกนี้ต้องเตรียมไปหมด นี่คืออุปกรณ์สำหรับที่เราจะไปเที่ยวกัน พรุ่งนี้ค่ะ 5 คืน 6 วันไป 2 park นะคะ park แรกคือ Lassen National Park อีก park หนึ่งคือ Crater Lake อยู่ที่รัฐโอเรกอน พรุ่งนี้ไปกันเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ เริ่มแล้วค่ะ episode แรกของน้าแพมพาเพลินนะคะ ไปกับคุณสามี คุณคาย How do you say your name, huh? Your name is very difficult to pronounce, especially for Thai people. Kyle.
Why don't we could give them some choices to say,
No, let's say your name first. That is original.
okay, my Kyle, Kyle,
Kyle. Kyle. อ่าฮะนั่นคือชื่อของเขาค่ะคายเรียกยากนะ
Kyle.
Kyle ไม่ใช่คลายแบบแควินคลายหรือไม่ใช่คลายไข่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 ไก่ โอเคนะแพม
You can call me Special K.
Okay, dear Special K, you are so special for me. So, ทริปนี้ทริปแรกของเราจริงๆ ไม่ใช่ทริปแรกในชีวิตนะคะ เราจะไปเที่ยวกันบ่อยมาก แต่ครั้งนี้เป็นทริปแรกที่เราจะลงใน YouTube Channel ใหม่ของน้าแพมพาเพลินนะคะ เราจะไปที่ Crater Lake รัฐโอเรกอนจริงๆ ถ้าขับ straight เลยเนี่ยมัน 10 ชั่วโมง แต่ว่าเราจะแวะก่อนที่ภาคเหนือของแคลิฟอร์เนียนะคะ นั่นก็คือ Shasta Lake ใช้เวลา 8 ชั่วโมง แต่ว่าแวะฉี่แวะดื่มน้ำปัสสาวะ แวะยืดแข้งยืดขาอาจจะยาวถึง 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง แล้วก็การเดินทางนะคะ มันไม่ใช่ว่าแค่ถึงจุดหมายปลายทาง การเดินทางมันคือ journey เพราะนั้นเราก็จะแวะนู่นแวะนี่ชมนู่นชมนี่นะคะ ไม่ใช่มุ่งหน้าเอาแต่เพื่อที่จะถึงจุดหมายปลายทาง ทริปนี้ไปกันพร้อมหน้า คุณพ่อคุณแม่กับลูกชายสองคน ข้างหลังนั่นคือร็อกกี้นะคะ ลูกคนโต ส่วนเจสซี่แอบอยู่ข้างหลังที่ใดที่หนึ่ง แล้วก็ทั้งหมดนั้นเป็นสัมภาระของเราแล้วก็ของลูกสองคน เราจะแวะพักที่โรงแรมสองที่ที่ Shasta Lake แล้วก็ที่ Crater Lake แล้วเดี๋ยวตามกันไปนะคะ Honey, Special K, do you have to go to the bathroom? เหอมายังไม่ทันถึง 20 กิโลเลย จะต้องเข้าห้องน้ำแล้วบอกแล้วไงคะว่า
Can I have some privacy?
ถึงแม้ว่า
Jesus Christ.
Turn left ถึงแม้ว่า GPS จะบอกว่า 8 ชั่วโมงนะ แต่ว่า แวะนู่นแวะนี่ 10 ชั่วโมง คืนนี้จะถึงหรือเปล่า ตอนนี้ก็กำลังจะขับนะคะขึ้นสาย I-5 นะ เป็นสายที่ตรงดิ่งถ้าเผื่อจาก Thousand Oaks ที่น้าแซบอยู่นะ ก็จะประมาณ 2,000 กิโลเมตรขึ้นไปถึงนู่นเลยชายแดนแคนาดา โอ้ยคุณผู้ชายแวะอีกแล้ว Why do you take an exit?
Snack time.
โอ้ย After a bathroom spot stop, now is a snack time. We are not gonna get there by like maybe tomorrow. กินอีกแล้วเข้าห้องน้ำเสร็จก็กินเลย ดูน่ะลูกๆเขาก็นอนหลับกันน่ะ ชิลมาก Rocky and Jessie.
I'm thinking sausage McMuffin.
I don't need it. You can have it.
What are you gonna get?
I'm not gonna get anything. What you have for us?
In and out. That's what a burger's all about.
<laughs> What's in the bag? Let me see.
We got some burgers. We got some fries. Even got a hamburger for the boys.
Let's get a burger for the boy. Boy's got patty.
Wow.
Ooh.
In and out.
เอาไว้อ่ะครั้งหน้าเนาะ
In and out.
จะพาไปดูในรายละเอียด ในร้าน
That's what a hamburger.
โอเค let's eat.
ได้มาแล้วนะคะ อาหารว่างเป็น In and Out Burger คนไทยที่มาอเมริกา แล้วก็คนไทยที่อยู่อเมริกา แล้วก็คนที่มาอเมริกา แล้วก็คนอเมริกัน ค่อนข้างจะชอบมาก In and Out Burger. Do you wanna try first? อ๋อนี่นี่เดี๋ยวให้เขาดูก่อน ก่อนที่จะหมด
After you, my dear.
Oh yeah.
นะ แล้วก็ไอตัวที่ทำเละ ตัวที่เขาเรียกว่า patty เนี่ยนะคะ ที่เป็นไอเนื้อบดที่เอามาทำเป็นเนื้อแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย มันค่อนข้างจะ juicy. You can have first.
Juicy.
Yeah, juicy juicy มันชุ่มฉ่ำไอตัว patty แฮมเบอร์เกอร์ของ In and Out เนี่ยนะคะ ก่อนที่เขาจะเอาขึ้นไป grill บน ถาดร้อนเนี่ยนะ เขาจะโรยเกลือก่อน เขาจะไม่หมักกับเกลือนะคะ เขาจะโรยเกลือก่อนแล้วค่อย grill เพราะว่าการโรยเกลือก่อนแล้วก็ค่อย grill เนี่ย มันทำให้เนื้อของ แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมัน juicy
That's what a hamburger's all about.
ขึ้น Are you gonna share? ขอกินคำหนึ่งได้ไหม
Well, they each have their place. In-N-Out has its place because everything's fresh.
ของ In-N-Out เนี่ยเขาใช้ ส่วนองค์ประกอบของอาหารเนี่ยสดทั้งหมด เนื้อที่ทำแฮมเบอร์เกอร์นี่ก็คือแบบสดไม่ใช่เอาแช่แข็งมา แล้วก็เอามาทำให้ละลาย แล้วก็เอามาย่าง ผักก็สด โอเค ตอนนี้ขับมาได้ประมาณแค่ชั่วโมงกว่าเอง ยังไปไม่ถึงไหน เพราะถ้าตลอดเส้นทางที่จะไปถึงที่หมายคือ Redding Shasta Lake นี่ประมาณ 900 กว่ากิโล อันนี้ขับอยู่บนเขาความสูงประมาณสัก 3,000 ฟุตจากระดับน้ำทะเลมีสารถี ขับให้ จะดูแห้งแล้งนะคะ ตอนนี้เหลืองไปหมดเพราะว่ามันเป็น summer เผาผลาญทุกอย่างเขาอันเนี้ย หน้าหนาวก็บางทีมีsnow ตกเหมือนกัน I-5 นะคะ I นี่ย่อมาจาก Interstate เป็น Interstate Freeway ที่วิ่งแบบระหว่างรัฐ ใน อเมริกา จะเห็นว่ามีรถ truck เยอะ ก็เป็นรถ truck ที่ ส่งสินค้า เพราะว่าเป็นเส้นทางที่เขาวิ่งได้ เรียกว่าไปถึงแคนาดาเลย ก็เลยเป็นเส้นทางที่สัญจรไปมาสำหรับพวกรถบรรทุกสินค้าใหญ่เป็นประจำ เพราะฉะนั้นเวลาขับก็จะต้องระวังนะคะ แล้วก็เส้น I-5 นี้เป็นเส้นที่ตรงขับนานๆจะง่วง เส้นนี้คุณน้าจะขับประจำ เพราะฉะนั้นก็ต้องนอนให้เต็มอิ่มก่อนที่จะเริ่มขับ แล้วก็ถ้าง่วงก็ต้องหาที่แวะพักงีบสักหน่อย
Okay.
ปกติเขาจะมี rest area นะคะ หรือเป็น traveler stop ที่มีทั้ง gas station แล้วก็มีร้านอาหารบ้าง มีร้านสะดวกซื้อบ้างให้เราได้แวะพักกัน เดี๋ยวไปอีกระยะหนึ่งแล้วจะให้ชมกันใหม่นี่เห็นไหมความเหลืองความแห้ง เหลืองแล้วก็แห้งมากเลย ส่วนถ้าเบื่อเมื่อไหร่เป็นหน้า fall นะ จะอีกสีหนึ่งเลย ก็จะเขียวชอุ่ม โอเคแวะอีกแล้ว ก็ยังหิวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น แวะตรงนี้เป็น Travel Center ใหญ่มาก ลงมาจากภูเขา มีอาหารให้ทานเยอะเลย ปั๊มน้ำมันก็หลายปั๊ม อันนี้เป็น Panda Express ใครๆก็ชอบ ขายแฟรนไชส์ทั่วประเทศ 2-3 พันสาขาร่ำรวยเป็น billionaire มั้ง เดี๋ยวคุณน้าจะเข้าไปสั่งอาหารใน Panda Express ค่ะ นี่คือบรรยากาศใน Panda Express คือเป็นคนชอบทานผัก And then I would like to get two entree. One is a mixed veggie. A mixed veggie for one entree. No, and then I will choose another entree. Veggie. Yes. Yes, I eat a lot of veggies. And then the beef broccoli. Yes. And that will do. Thank you. ได้แล้วอาหารหนึ่งกล่องเอาไปแชร์กัน Panda Express ได้มาแล้วนะคะ Panda Express เนี่ยนะมีในอเมริกามาได้ประมาณสัก 30 กว่าปีแล้วนะคะ ต้นกำเนิดมาจากสามีภรรยาคนจีน แต่เป็นจีนที่เกิดที่อเมริกาเนี่ยนะคะ ตอนนี้ทั้งคู่กลายเป็นยิ่งกว่า billionaire อีกมั้งเขาก่อตั้งไอ้ Panda Express เนี่ยนะแบบฟาสต์ฟู้ดของอาหารจีนเนี่ยนะ ประมาณสัก 30 กว่าปีได้แล้ว แล้วเสร็จแล้วขายแฟรนไชส์เดี๋ยวนี้มีประมาณ 2,000 แฟรนไชส์ทั่วอเมริการ่ำรวยมหาศาลและประสบความสำเร็จมาก อาหารของเขามีคุณภาพด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบใช้องค์ประกอบของอาหารที่แบบถูกๆ แล้วก็มาทอดทอดผัดผัดให้เราทานกัน Stop it. You should wear mask.
<gasps>
You cannot just breathe on my food.
COVID, COVID.
ดูสิ อยู่ดีมาสูดลมหายใจกับอาหารของ เรา
You don't have COVID from me by now.
แล้วก็นี่มีของโปรดของเขานะคะ
You ain't gonna get it.
Orange Chicken
Ooh.
Orange Chicken เนี่ย Panda Express นะเขาเคลมว่าเขาเป็นต้นกำเนิดนะ
Paste.
เกิดมาคุณน้าก็ไม่เคยเห็นนะอาหารจีนแบบ Orange Chicken นี่ Orange Chicken นะคะ คงมีเศษเนื้ออยู่สักส่วนหนึ่งที่เหลือก็จะชุบแป้งแล้ว ก็แบบหวานหวาน
Hey, this is authentic Chinese.
หวานหวานกินเข้าไป อีก
Authentic <laughs> Chinese.
This is not authentic Chinese. This is so ฝรั่ง Chinese เลย แล้วคุณน้าขอสาบานนะ กินกล่องนี้เสร็จแล้วเราสองคนจะตั้งหน้าตั้งตาขับรถ ไปจนถึงจุดหมายนะคะ จุดแรกคือ Redding เราจะไม่กิน We are not gonna after this box. We are not gonna eat. We are not gonna stop pee pee แล้วก็จะไม่หยุดฉี่ด้วย
No pee-pee.
No pee pee, no poo poo, no poo poo bladder, no eating, just drive straight to Redding. สาบานกินกล่องนี้แล้วนะ แล้วจะไม่วอกแวกไม่หยุดฉี่ไม่หยุดกินอะไรที่ไหนแล้วค่ะ นี่ของโปรดของเขาด้วย อันนี้ก็ What is it? Black pepper chicken.
Black pepper.
แต่อันนี้ของโปรดของคุณนะ
Very good. Very good.
Broccoli.
Excuse me?
Stop it. กล่องนี้ก็ประมาณ 300 บาทนะคะ
Orange.
Veggie.
I was expecting orange chicken and I got freaking cabbage.
You have to eat some veggie.
Ah.
You be such a bad boy. ทำเป็นเด็กมีปัญหานะผักไม่ยอมกิน จะกินแต่ไอเนี่ยหวานหวานโอเค one more. No more.
Oh,
โอเค เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันต่อนะคะ จะได้มีเรี่ยวแรงขับรถต่อ อีกประมาณสัก6-7 ชั่วโมงได้ ก็จะถึงจุดหมายแรก แล้วเดี๋ยวเจอกันต่อค่ะ